3 โล 100 ใช่แม่ค้านะ อ่ะ <laughs> โลหนึ่ง ตามหาแม่ค้าบ่เห็น เขาบ่จ่ายเด้อ
เออ เพิ่นจับขึ้นมาแล้วมันหลุดมือเพิ่น ปักลงมาเพิ่นก็งุ้มจับเอา บัดโตซื้อนี่เพิ่นแล่นขึ้นไป
<laughs> แม่ใหญ่กับหลานซื้อขนม โอ้ย ลงไปก็เบิดหลายเติบเด้นี่
เออ ลงตลาดเลย
คันไล่แล้วนะเด้อ คันไปหานะ มื้ออื่นนะฮอดล้าน แต่หากเบิดแหละ <laughs> บ่ฮอดซ้ำวันนี้นะ ไม่ถึงซ้ำ
เงินเลยนะ ซื้ออยู่ซื้อกิน
หามาเพื่อซื้อ
เก็บได้อยู่บ่เงินนี่
ได้จักอัน ได้ชาม
แต่ว่าลูกเขาว่า จะไปอีกมื้ออื่นน่ะ ร้านน่ะ ยังบ่มีร้าน จะแม่ซื้อนำเลย เงินอยู่ไส จะมาเก็บได้วะ
มาชับ
เงินล้านเงินแสนก็เบิด
ของไผเดี๋ยวนี้
นี่แหละไปดำนา กับอีจ้อยตัวนั้นแหละ
เอื้อยป้าไปดำนา
เอาเลยแม่น่ะ เอาไว้ให้
เอื้อยป้าไปดำนา
บ่ อยู่
เออ มันผ่านเบิดผ่านใส่
โอ้ย
ตัวสุกเขาเอาไปเบิดเลย
เพิ่นไปนั่นแม่ใหญ่ ขอได้เงินนะ อยากได้เสื้อนะ นี่ นี่ น่ะ ตัวนั้นน่ะ บ่กิน
อยากได้เสื้อ ก็เพราะว่าอยากได้นั่นแหละ จังหวะ สามน่ะ สาม สามห้า
หมดไปอีกแล้ว 50,000
เอ็งซื้อแต่เลขสามโต
แต่ว่านะ เขาโทรให้เขาน่ะโทร เอาละได้เฉยโทรให้เขาน่ะ เจ้าของก็บ่เอา
คือแข็งแท้ยาย
เอาแล้ว กูกับผู้เจ้าอันนั้น กูซื้อมาเด้อ ผักหอม กูลืมผักหอม
ค่ะ โอ้ย บ่งามซ้ำ ยายเลือกแนวใดนี่นะ ทำไมคุณแม่ไม่เลือกเลยวาย ฝาก